สวัสดีครับ ผมนาย Channawat Kaeokamkhae ครับ
แล้วที่ไหนกันนะ
การทดลอง
เออ
ใบงานที่ หก ครับ
ห้องน้ำ
การควบคุมสายการ
กูขอโทษ
ชุบชิ้นงานด้วยไฟฟ้าครับ ครับ อันนี้คือ ladder ผมเขียนไว้ครับ
ตอนแรกว่าจะ ไปงานวัด
หมายว่าเขากิน
อ่ะนี่นัดกัน
ไม่ต้องไป
มันมีงานวัดแล้ว
โอ้
ทำไม้กูเลยก็ ทำไม้เดียวพอละ
มึงอะไอ้น็อตพาเมียไปเปิดหูเปิดตานะ
ครับ ต่อไปเป็นแกมซินครับ
ที่ สาม
เดี๋ยวกูเจ็บ ถ้ามึงหยิบกูไม่เอาเนี่ย
กบเขามีงานวัดกันเนี่ย พาเมียไปเปิดหูเปิดตาเนี่ย
โอ้บ้านกูอยู่ไหนนะทำไมกูไม่รู้ เมื่อคืนกูกลับบ้านทางเดิมไหมล่ะ
เขามีมันมีงานอะไรวะ
บ้าน
งานเขาเรียกว่าบวงสรวงหลวงพ่อเพชร
แป๊บครับ หาไปงานแป๊บหนึ่งครับ
มีราคาตั้งนะ
ไอ้อะไรวะเอออยู่ในเมืองไม่รู้เรื่อง
ฟัง ทีนี้โปรเจกต์
ครับ ขั้นตอนการชุบงาน
มีกลุ่มเดียวกับกูนะอันเนี้ย
ด้วยไฟฟ้าครับ
อันเนี้ย
ครับหนึ่งครับ กดตุ่มเลือกการทำงานแบบ
เวิร์ดมึงทำนี้ไม่ต้องส่ง อันเนี้ยไม่ต้องส่งอันเนี้ยมึงรอกู
แบบ step
อันนี้เป็นงานที่หนึ่งมึงเอาไปเตรียมถ่ายเป็นงานที่หนึ่งนะถ่าย
single cycle หรือ
มึงส่งยัง
not
มึงตามรีบส่ง
continuous ครับ
ไป ไล่ส่งงานให้หมดเลย
ต่อไปครับกดตุ่ม Origin ครับ เพื่อให้เครนอยู่ในตำแหน่งที่ขึ้นของครับ
เป็นเพื่ออะไรไม่บอก
ครับ ต่อไปครับ กด Start ครับ
อ่ะ
เพื่อเริ่มการทำงานและกด
เดี๋ยวกู ไป
ตุ่ม Stop เพื่อหยุดการทำงานครับ
ไอ้ เนี่ยนะ
การทำงานจะเริ่มจากโหลดชิ้นงานที่ชุบในสถานีที่หนึ่ง
ไปส่งภายในคืนนี้มึงรู้ไหมเนี่ย
ย้ายเครนขึ้นชิ้นงานไปล้างไขมันในบ่อที่หนึ่งเสร็จแล้ว
แน่นะ ไอ้โก
ล้างบ่อ
มึงรีบถ่ายให้ครบนะ
ล้างน้ำสะอาดในบ่อที่สองจากนั้นไปชุบ
กูพูดนะมึงมันไม่มีใครจะช่วยมึงได้นะไอ้โกมึงกลับไปบ้านเลย
ในบ่อที่สามเพื่อเมื่อครบตามขั้นตอนการนำกลับไป
เออ อันไหนที่มึงไล่ส่งได้รีบส่งนะ
เอาออกและนำชิ้นงานใหม่เข้าชุบตาม
มึงรู้ไหมมึงกลับบ้านไปแล้วใครก็ช่วยไม่ได้นะ
ขั้นตอน ตามเดิมครับ
เนี่ยมึงรีบถ่ายเลยเครื่องไหนว่างมึงรีบถ่ายเลย
ยุ่ง
ครับ
คิดไม่ออกเนี่ย
มึงจะทำอะไรเนี่ย
stop ครับการจบการทำงานครับ ขอจบการทำงานครับ
มาเดี๋ยวกูช่วยถ่าย
เงา